สวัสดีครับ วันนี้เรามาเพาะ เมล็ดมะม่วงเบาใต้กันนะครับพี่น้องที่ผมไปเอามานะครับเนาะ นี่แหละที่ไปเอามาแต่วันนั้นนะผมเคยลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมวันนี้ก็ เยอะแล้วครับพี่น้องนี่แหละ อ่ะนี่แหละผมเอาไปล้าง ผม ผมคั้นแล้วผมก็เอาไปล้างแล้วเรามาผึ่งลมไว้แล้วผึ่งแดดผึ่งลมไว้นะครับ อันนี้ครับก็แห้งดีอยู่ครับพี่น้องนี่แห้งสนิทดีอยู่ นี่แหละ ผมก็เลยเอามาเสียบนี่ครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่ก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้คั้นเอา เอาเนื้อข้างในออกหรอกครับเราก็คั้นออกแล้วเราก็ไปล้างนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้นะ นี่แหละล้างเราก็มาผึ่งลมไว้เนาะ นี่แหละ เป็นเมล็ดมะม่วงเบาใต้นะครับ ตามวัน ที่ได้ลงคลิปไป ได้สองวันที่ผ่านมาก็ไปเอาที่ต้นนะครับวันนี้เราก็มา ทำการล้างนะครับผึ่งลมไว้ แต่ปกติก็ เราจะกล้า ไอ เลยก็ได้แต่ว่าเราต้องทำให้ดีเพื่อจะได้เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเนาะ ทำให้เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมไอ เพาะในกระบะนะครับ ถ้าเราเอาลงดินเพาะก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้อง ไปทำสถานที่พอดีมีกระบะอยู่ปีที่แล้วก็เพาะในกระบะนี่แหละครับเพาะมะม่วงใหญ่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เลยมาเพาะ ในในกระบะอีกนะครับ ก็ เมล็ดเมล็ดหนึ่งเนี่ยครับมันจะออกสามต้นก็มีสี่ต้นก็มีนะครับนี่หนึ่งในหนึ่งเมล็ดนะครับ นี่ครับเขาจะมีอานุภาพมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเพาะเมล็ดปลูกเนี่ยมันจะจะแข็งแรงนะครับรากแก้วเขาจะลงลึกนะครับ นะรากแก้วเขาจะมีรากแก้วลงลึกนะครับต้นไม้นะครับยึด นะครับถ้าเป็นมะม่วงกิ่งตอนกิ่งไรนี้รากแก้วไม่ค่อยมีนะครับมันจะมีส่วนมากจะมีแต่รากฝอยมากกว่านะครับ ทีนี้มะม่วงในสมัยอายุยืนนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกเมล็ดเนี่ย มันจะทำให้มีรากแก้วอย่างลงลึกนะครับ อืมเป็นหลายหลายปีเลยแหละเนาะ อืมเอาก็ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้เขา โลกมันเปลี่ยนไปเนาะ เราต้อง ปรับสภาพตามโลกยุคปัจจุบันนะครับ ส่วนมากเขาจะมีกิ่ง เขาจะตอนกิ่งนะครับทาบกิ่งตอนกิ่งนะครับแล้วก็ ให้ทันกิน ให้ความ ความต้องการกับของพวก ผู้บริโภคนะครับพี่น้องเนาะ ของเรานี่ก็อย่างว่าแล้วล่ะตามหมดก็เลยมาเพาะเมล็ดบางคนเขาก็ชอบปลูกเป็นเมล็ดนะครับ มันก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ได้ได้นานนะครับไม่เสานะครับจะไม่เสาไวนะครับเนาะ นี่แหละ อ่ะ ยังยังอีกเยอะอยู่นะครับเดี๋ยว จะเสียบไปเรื่อยๆก่อน นะครับจะเสียบเอาเอาเอา ข้างนี้มาลง เอา เอาข้างตาลงนะครับพี่น้องนี่แหละ ก็เรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ อันกระบะ กระบะปูน กระบะทรงปูนแตกแล้วแล้วครับพี่น้อง คล้ายๆฝนจะตกอีกแล้วพี่น้อง คล้ายฝนจะตกแล้วลมพัดชิวๆอยู่ ผมเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปตั้งไว้อยู่ ก็ วันนี้ถ้าฝนไม่ตกอีกวันนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็จะดีขึ้นแล้วครับพี่น้องก็ สักสองสามวันก็แข็งแรงหรอกข้าวนะครับพี่น้องเพราะว่าธรรมชาติของข้าวเนี่ยครับ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ตายง่ายนะครับพี่น้องเขาจะทนมากๆเลยครับ แต่อย่างว่าเลยเนาะทุกวันนี้ ฝนฟ้ามาไวแล้วทีนี้ก็เราทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นนาน้ำฝนเนาะ นาไม่เสมอมันก็อย่างว่าแหละครับนาอยู่ต่ำอย่างนี้ครับเนาะ ประมาณร้อยกว่าเม็ดนะครับพี่น้องร้อยกว่าเมล็ดก็ยังยังยังคั้นยังไม่หมด เดี๋ยวจะคั้นไปทีละนิดนะครับทีนี้เรา ทำเสร็จแล้วเราก็จะเอา เอาดินมากลบนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินกลบนะครับพี่น้อง ดินกลบก่อน ไม่ต้องกลบหนาเท่าไหร่ เนาะ กลบสักหน่อย นี่แหละ ก็คลิปยาวหน่อยด้วยครับพี่น้อง คลิปยาวนิดหนึ่ง <laughs> อย่าตาลายเลยครับพี่น้องใส่ไปใส่มาอยู่ กลบพอมิดนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ ไม่ต้องมากนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราจะ มันจะได้แน่นขึ้นนะครับพี่น้อง อ่ะ ดีแล้ว นี่เราก็ฟางปก ฟางคุมเลยครับพี่น้อง ฟางคุมไปเลย นี่แหละ ขั้นตอนนะครับพี่น้อง แล้วจะเกิดดีมากๆนะครับพี่น้อง เพราะความความชื้นได้นะครับพี่น้อง ความชื้นก็จะได้ ครับ นี่แหละวิธี เพาะเมล็ดมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงเบาใต้นะครับพี่น้อง เบาใต้ โอเค กบหนาๆนิดหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวพอดีฟาง เน่าก็คงจะถึกน้ำถึงเลยก็จะยุบไว้อยู่นะครับพี่น้อง อันนี้แหละครับพี่น้อง เอาน้ำลดทีนี้น้ำลดน้ำลด เสียงดังหน่อยนะครับใด ถ้าเสียงไม่ดังก็ไม่ออก ต้องเสียงดังเนี่ยลดให้ซุ่มเลยครับพี่น้อง นี่แหละ เอารอลุ้นกันว่ากี่วันเนาะ ก็ก็ออกไม่เสมอหรอกเพราะว่ามันสุกก่อนสุกหลังเนาะ ก็แล้วแต่นะครับถ้าไหนสุกก่อนแก่ก่อนเขาก็ก็จะออกก่อนแล้วครับพี่น้องนี่แหละ เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมที่มาทักทายกันคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ